อันนี้ของช่างเคน เครื่อง CNC เลยนะ CNC อาจจะโอ้ห้อยน้ำมันเครื่องคันว่าแน่นบ่นี่ นี่ออกมาเดี๋ยวล่างออก ท่อไทเท่สองคันนี้ราคากะ จิบจิบ25,000เครื่องจะเป็นลูกก้านข้อซิ่งหมดแล้วครับ MRX เครื่องจะเป็นขยายเป็นความจุเดิมที่มันเป็น2,500ถามว่าแต่งรถแล้วได้หยังวะดิบ่ได้ขี่ดอกพี่น้องได้เบิ่งกับมีแห้งนี่มื้อนี้เฮาอยู่อาณาจักรบ้านบลู เฮาสิบ่ขี่รถจักเทื่อโดนๆก็บ่ได้ขี่ดอกแต่เฮาสิอาศัยเซ็ตอาศัยล่างแล้วมาเบิ่งว่าบ้านบลูมีจักคัน ดื่มทรงเซ็งเอาไว้แข่ง แต่ว่าเนี่ยเป็นเครื่องคอนเทนต์แล้วพี่น้องบ่ได้แข่งดอกแล้วก็เป็นเซอร์คันแรกของผม ประมาณนี้
ขนาด
นี่
ขนาดโดนๆครับเทือไทยบ้านยังซาเนาะเธอ
อยากฟังคันใดบอกคอมเมนต์บอกเดี๋ยวผมสิจัดให้แล้วก็มีเซอร์ของไอรักอีก อันนี้เป็น R1 มาดู R1 คันนี้สวยมากครับโช้คโอเลี้ยง
เอาวัน
ดูดิ ดูฝุ่นดิ ไม่ได้ขับสักทีทำมา2 ปีแล้วมั้งเนี่ยบ่ได้ขับสักทีโช้ค
เราบ่ค่อยได้อยู่นำไง
ท่อเป็นของ WRC ครับ วัดเลสซิ่ง เป็นไงสปอนเซอร์ทั้งสอง อันนี้จะเป็นคาร์บอนดำ อันนั้นจะเป็นคาร์บอนเงิน คันใดงาม
คันรู้แล้วเนาะ
โอ้โหขี่กระตือ แล้วก็มาดูข้างในครับบ้านบลูของเฮาอยากตากล้อง มึงอยากหูขั้นไหนมึงอยากถ่ายเบิกลงรถ นี่เป็นงาน paint นะครับ เป็นงาน paint ดูลงรถ
ดูงานเพชรสิตากล้อง โอ้ยไปเบิ่งขี้ตมเนาะ
ลงรถผมก็จะประมาณนี้ อันนี้รถอมโอครับ อันนี้ก็จะเป็นสั้นบ้างหัวกันเนาะ ของมันชอบอะเนาะ ของมันชอบ อันนี้ใบละ200-300อันนี้ใบละ400-500ประมาณนี้ลงมาเรื่อยๆ แต่ว่าบ่เสียจักเทียวันนี้เราไม่ได้ขับ
นี่แหละ
แต่เราจะเช็ดทำความสะอาด
เมาดิ
ให้บอกผมโมทำความสะอาดห้อง เพราะว่าห้องมันสกปรกมาก
มันโดยความที่บ่ได้อยู่
แล้วก็ตู้หมวกกันน็อกก็ต้องทำด้วยนะ
ใช่
แล้วก็อันนี้อุปกรณ์อะไรรถของบ้านบลูอย่างเดียว แล้วเราก็มีเบาะด้วยนะ เห็นไหมเบาะ นี่คันเนี่ยรักที่สุดคันนี้ของใครบุนี่
ของเธอจ้ะ
เพื่อนอยากได้ น้องรักอยากได้ ผมก็จัดเราบ่ได้ขี่บ่มีโอกาสได้ขี่เลยพี่น้องคันนี้ซื้อมาได้ปีนึงแล้วบ่ได้ขี่มันคือคันนี้มันจะเป็นรถในฝันของผม รถบ้านบลูรถในฝันของผมสมัยเด็กน้อยครับผมอยากได้ BM สักคัน
ไม่
แต่ไม่ได้ขับเราเอาไว้ประดับบารมีคือผมไม่ค่อยได้ขับเลยพี่น้องนี่ผมก็มีแต่แต่งมาสิไปใส่นั่นใส่นี่ยุ่งเมียกับอนุมัติอันนี้เป็นปี18ปลาทูเฮ้ยบอกเป็นปลาทูดิ
อ่ะ อ่ะ ฉลาม
ฉลามเนี่ยหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องเรียกฉลามตากล้องครับพี่
มันมีคีบ
คีบนี่มันเหมือนฉลามไหม ขีบไอ้ฝั่งนี้คือฉลามบ่ขีบมันคือว่าตากล้อง
คือครับ
คือขีบฉลาม
แมนแมน
แล้วก็สวยเดี๋ยวเต๋าสมาแก่ที่เพิ่งดึงไฟเนี่ยช่างเต๋าก็เย็ดอันนี้คือหลายคนถามว่าบ้านบลูคืออย่างบ้านบลูคือบ้านสีน้ำเงินพี่น้อง
หลังคาสีน้ำเงิน
นี่แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นโรงรถกระบะ จอดกระบะ แล้วก็รถตู้คันนี้เป็นซื้อน้องรัก
โอ้ถ้าบอกก็บ่ต้องโปรโมทอีหยังขนาดนั้นก็ได้
จะไป ทำสีน้ำเงิน แล้วคันนี้ก็จะทำสีน้ำเงินอีก แต่บ้านคือบ่เอาสีน้ำเงินเอา
ไม่บ้านสีน้ำเงินมันจะดูอันนี้เกินไปคือโดเรมอนเกิน
เบิ่งคันไหนเบิ่งคันนี้บ่มาคันนี้จะเป็นหัวเถิก หัวเถิกคันนี้หัวเถิกได้อยากฟังเสียงไหมนี่รถบ้านบลูจะแต่งผมจะแต่งสไตล์คลีนๆคือสไตล์สีน้ำเงินของผมเป็นคนที่ถูกโฉลกกับสีน้ำเงินหลายคนถามว่าบ้านบลูคือหยังก็คือสีน้ำเงินแหละครับบ้านสีน้ำเงินก็คือทุกอย่างเป็นสีน้ำเงิน กันสะบัดตัวเดียวกันเลย สำนักเดียวกันด้วยอันนี้จะเป็นหัวแหลม สำนักเดียวกันก็คือนี่เลยครับ เคนห้วยยางเบิ่งท่อตัวนั้นอีกเคนห้วยยาง
ตัวพี่ ตัวพี่
ตากล้องไม่สับสนอันนี้ก็จะเป็นของช่างเคนห้วยยาง
มันหลายคันโพดจักคันใด
เครื่องนี้ตัวใดวะ CNC นี่เครื่องนี้เป็นแข็ง CNC ยกเบิ่งโมโม ยกเบิ่ง ยกเบิ่ง ยกขึ้นเลยยกขึ้นผมไหนเบิ่งเครื่อง
เบาเด้อ
กระทอ อันนี้ของช่างเคนเครื่อง CNC เลยนะ
โอ้ยมันหนักเด้
CNC อาจจะ โอ้ห้อยน้ำมันเครื่องคันบ่แน่นบ่นี่ มาเดี๋ยวล้างออก ท่อไทเทเนียมของช่างเคน
ไม่ใช่
โอ้มูนี่ครับผู้ได้ครับเนี่ยเบิ่งบักปึ้งครับนี่ ล้างออกแล้วก็เก็บเลยเบิ่งเก็บแบบคราบสกปรกแห้งตัวนี้จะเป็นลูกสเต็ปลูก76ชัก13ครับสเต็ปเนี่ยสิเอาไปพีตะโคนเนี่ยคันนี้จะเป็น72ช่างเคียนคือกันแต่จะเป็นแข็งเดิมสไตล์บ้านบลูของเฮาคันนี้ทรงกีมากอะตามนั้นแหละครับรู้ๆกันอยู่คันใดอีกคันใดคันนี้อมโมว่าสิปล่อยนี่ สิปล่อยเท่าใดก็15,000
โอ้โหไป
แต่ทุกอย่างก็เป็นสีน้ำเงิน
หาเงินได้เยอะ
บอกแก๊งลอยของเรา
รถผู้ใดเนี่ยครับรถคันใดเป็นของผู้ใดเนี่ย
คันนี้ของอมโอที่เหลือของเฮาเบิดเฮาซื้อเป็นอยู่ในสนามที่เป็นเครื่องเดิมซื้อให้ว่าแต่มันก็บ่ขี่จักเทื่อแล้วเฮาไปเฮ็ดลูกใหญ่เลยบ่ได้ให้มันขี่เล่น
มันไปรถใหม่มันแล้ว
แต่ถามว่าเป็นทริปเป็นหยังมันก็ต้องขี่คันนี้ แต่ของเฮาน่ะสิขี่คันนี้ สิขี่คันนี้เฮาขี่หัวเถิก เบิ่งสไตล์การแต่งก็คือจัดสภาพโดยพี่เต้ยกม9สไตล์การแต่งแบบคลีนๆสไตล์เดียวกันแต่จะคนละสเต็ป เห็นนะ สำนักเดียวกันเบิดเครื่องทอช่างเคนจัดสภาพพี่เต้ยเหมือนกัน2คันนี้2คันนี้ราคากะ จิบจิบ 25,000แล้วคันนี้ของไอ้ลัก เสียเพราะว่ามันอยากได้แห้งมันขี่มามันใส่งานแค่บ่ถึง บ่ถึง100โลอ่ะมันบ่ขี่เลยมันอยากได้จอดแค่อยากได้คันนี้กับของเฮาเป็นคันแรกเลยซื้อมาสภาพแบบเขาจัดมาสภาพมาจังซี่แต่เฮามาเฮ็ดสีเอา ล่างเก็บนะเด้อ ก็ประมาณนี้อ่ะต้องการเบิ่งอิหยังอีกนี่เด้เขาก็เป็นแก่งอยู่แก่งร้อยเฮาอันนี้เป็นรถกระบะ รถกระบะก็จะเป็นสีน้ำเงินอีก แล้วก็มีอีกสีน้ำเงินคันหนึ่งอยู่บ้านที่เป็น 1.9 นะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นสไตล์นี่ก็คือขี่เล่นไม่ได้แล้วพี่ ล้อออกเบิร์ดสไตล์รถแข่งแล้วทำโดยหมูหยองและผู้จัดการโอ๊ตคือหลายคนมาทำไมต้องล้อออกคือตัวนี้มันคันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอยู่ในกติการถแข่งตัน5เฮ็ดจังได๋ก็ได้เขาต้องล้อออกให้มันอยู่ในน้ำหนักถ้าน้ำหนักหลายมันก็แล่นบ่ได้เนาะรถหนักเขาก็ต้องให้อยู่ในกติกาตัน5แต่ว่าคันนี้เกินมา100โลเพราะว่ามันยังบ่โดนประตูหมู่นี่ก็ต้องไล่เป็นคาร์บอนออกยังเกินมาอยู่ได้100โลเพราะว่ามันไปเกินตรงเหล็กที่เขาเอาทวงตูด คันนี้ก็เอาไว้ลงสนามอย่างเดียวขี่เล่นบ่ได้ รถห้างครับรถห้างมาดูเครื่องนี่สิเป็นโดยผู้จัดการโอ๊ตทำนะขั้นที่เฮ็ดให้โอสปีด นี่ เครื่องจะเป็นลูกก้านข้อซิ่งหมดแล้วครับ MRX เครื่องจะเป็นขยายเป็นความจุเดิมที่มันเป็น 2,500 ก็ขยายความจุเป็น 3,000 3,200 ลูก 97 เกือบร้อยแล้วเกือบเต็มพิกัดแล้วลูก 97นี่แหละคันนี้แลนเวลาแลนอยู่สนามเทพนครวันนั้นได้ 10.7 10.7 เพราะว่าปกติรถตันหาเขาลงเก่าหมดแล้วของเฮาบ่ได้มีโอกาสไล่เนาะเฮาการเน้นถ่ายคอนเทนต์แต่ก็อยู่ในสเต็ปรถแข่งประมาณนี้ละพี่น้องนี่แหละที่มาของบ้านบลูเปิดคลิปเลยลง YouTube นะไอ้หนูแล้วก็ลงเพจให้พี่ด้วยนะสนใจรีวิวบ้านบลูอะไรบอกได้ครับก็คือทั้งหมดรถคอนเทนต์ครับสวัสดีครับ